และนี่ก็คือรายการวันว่างๆของพี่บอลสายโมนะครับทุกคน หลังจากที่ผมได้ทำการประกอบคอมนะครับในเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยก็มีปัญหามากมายกับ ซี พี ยู นะครับ ไอ เก้า หนึ่งสี่พันเก้าร้อย เค ใช่ไหมผมก็เลยทำการเปลี่ยนนะครับมาเป็นรุ่นใหม่เป็น Core Ultra เจ็ด นะครับ สองหกห้า เค ก็ต้องบอกเลยว่าในการใช้งานของผมเนี่ยจะใช้งานด้านของการเข้า YouTube เล่นเกมแล้วก็มีการตัดต่อนะครับ ปรากฏว่าตัวใหม่นะครับ Ultra เจ็ด เนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าตอบโจทย์เลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเข้า YouTube ที่แบบรวดเร็วแบบไม่มีสะดุดนะครับ ซึ่งตอนนี้เดี๋ยวผมจะโหลดเกมมา test ให้ดูนะครับ ตอนนี้ผมได้ยกคอมนะครับเข้ามาที่ห้องนอนของผมนั่นเอง เครื่องนี้นะครับใครสนนราคาซื้อตามก็มูลค่าประมาณ หนึ่งแสน กว่าๆนะครับผม ก็จะมีนะครับแรมตัวนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ ตัวนี้เป็นบัส หกพัน แรมนี่อยู่ประมาณตัวละเกือบเกือบ สี่พัน นะครับ ตีว่า สี่พัน แล้วกัน สี่ สี่สิบหก จะได้คำนวณง่ายเป็น หมื่นหกพัน นะครับ ส่วน ซี พี ยู ซี พี ยู นี่ราคาประมาณ หมื่นสี่พัน นะครับ อ่ะ อาจจะมีบางร้านอาจจะเหลือ หมื่นสามพัน นะครับ ตีว่า หมื่นสี่พัน แล้วกันนะครับผม แล้วก็เมนบอร์ดตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นของ Gigabyte ทุกชิ้นเนี่ยผมซื้อนะครับด้วยตัวเองไม่มีสปอนเซอร์ ไปสามารถเปลี่ยนยี่ห้อได้นะครับ range ราคาก็อยู่ประมาณ เจ็ดแปดพัน นะครับ ตัว แซด แปดเก้าศูนย์ อ่า แล้วก็เคสตัวนี้นะครับ เป็นของ Corsair นะทุกคน ราคาประมาณ สามพันเก้าสิบเก้า มั้ง แต่ว่าตัวเนี้ยนะครับ มันมีปัญหาเนี่ย คือเมื่อวานนะครับที่ผมจะพยายามเนี่ย ย้ายคอมใช่ไหม แล้วผมก็ถอดตัวนี้ออกนะครับ ซึ่งมันไม่มีน็อตเลย ในเคสตัวนี้มันจะเป็นแบบดึงปึ๊กออกมาเลย แล้วมือผมอะลาก ลากคอมมาอย่างนี้ครับทุกคน ลากมาอย่างนี้ปุ๊บ แล้วอยู่ดีไอ้ตัวเนี้ยมันระเบิดครับ ที่มันเป็นตัว temper ใช่ไหมมันระเบิดไป ผมก็เลยต้องมาโมเอง อันนี้คือโมเองนะครับ แต่ว่ายังไม่เสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มันมีโลโก้ เอ็ม เอส ไอ ที่ผมแถมบอร์ดมา ผมก็มาติดสวยๆเล่น เนี่ยจะเห็นว่าตรงนี้ผมติดกาวไว้ ของบริษัทมันก็ติดกาวมานะ แต่ว่าตรงนี้มันจะพ่นขาวปิดเอาไว้ เนี่ยผมกำลังรอสติกเกอร์นะครับ เพราะว่าผมไม่อยากไปพ่น ผมจะเอาสติกเกอร์มาปิดนะครับ แต่งตรงนี้ไป แล้วก็จะมาแต่งข้างบนนี้ มันก็จะสวยพอดี อันนี้ผมตัดนะครับ อะคริลิกมาใส่ รีบๆเลยรีบๆแบบยังไม่ได้รับคมเลย ตรงนี้ยังคมอยู่นะครับ แต่ว่าไม่เป็นไร เพราะว่าเหลี่ยมอะไรคือเป๊ะได้ฉากสวยงามแล้วนะครับ ก็เรียกได้ว่าโมเองนะครับได้ ส่วน power supply ในเครื่องนี้ผมจะใช้เป็นตัว หนึ่งพัน วัตต์นะครับของ Corsair เหมือนกันนะ ก็ค่อนข้างใช้ดีนะในส่วนของ power supply แต่ว่าเคสนี่ระวังครับ แล้วก็ Corsair ต้องปรับปรุงนิดนึง มันไม่ค่อยแข็งแรงอ่ะ ไม่รู้ว่าลมตัวนี้มันดูดความร้อนมากหรือเปล่า แล้วมันทำให้กระจกตัวนี้ร้อน แล้วพอแบบเรายกขยับนิดนึง แล้วมันอยู่ในห้องแอร์ มันร้อนแล้วก็มันเย็น มันเลยระเบิดหรือเปล่าวะ เออ แต่มันปกติมันต้องโดนน้ำโดนอะไรนี่หว่า ส่วนโมเดลนี่ไม่เกี่ยวนะครับ <laughs> โมเดลนี้ประมาณประมาณ สี่พัน ครับตัวนี้นะครับ ก็รวมไปด้วยก็ได้เพราะมันเอามาแต่งได้นะ โมเดลประมาณ สี่พัน การ์ดจอเป็นซีรีส์นะครับ สามศูนย์แปดศูนย์ ตัวนี้สมัยนั้นเนี่ยราคาบิตคอยน์แล้วกระโดดไป เจ็ดหมื่น กว่า แต่ถ้าใครซื้อในตอนนี้นะครับซีรีส์ลงท้ายด้วยรหัส แปดสิบ ก็คือ ห้าศูนย์แปดศูนย์ เนี่ยจะได้ในราคาประมาณ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย ถึง ห้าหมื่น กว่าๆหรือ หกเจ็ดหมื่น นะครับ ตีว่าตัวนี้ ห้าหมื่น นะครับ อ่า ประมาณนั้นแล้วก็ เอส เอส ดี เนี่ยจะเป็น ตัว สี่ เทนะครับ สี่ เทก็ประมาณ แปดพัน แล้วก็จะมีพวก Hard Disk Drive อะไรอีกมากมายที่ผมยังไม่ได้เอาใส่เข้าไปนะครับ เฉพาะเซตเนี้ยที่เรากำลังดูอยู่นะตอนนี้นะครับก็อยู่ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งพัน เอ้ย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น หรือไม่ก็ หนึ่งแสนสองหมื่น นะครับ ประมาณนี้ อ่า แต่มันยังมีที่อยู่ในคอมหลักเนี่ยก็จะมี Hard Disk หก เท นะครับ แล้วก็มี เอส เอส ดี สอง เทอีก สอง ตัว คือในตัวเนี้ยมันจะใส่ เอ็ม ทู นะครับ ได้ หนึ่ง แล้วก็ข้างล่างอีก สอง นะครับ มันจะอยู่ใต้การ์ดจอ ต้องถอดการ์ดจอออกมาก่อนนะครับ ประมาณนี้ แรม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนี่ก็ ถ้าใครจะซื้อมาใส่สี่แผงแบบผมเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่ามันไม่ได้ช่วยเรื่องความเร็วอะไรมากหรอก มันได้ความสวยแล้วก็ความเท่นะครับ ส่วนแรมที่ผมใส่ไปเยอะเพราะว่าผมนี่เป็นคนใช้งานแบบหนักหน่วงไงทุกคน เออ มันต้อง จัดเต็มไม่งั้นเนี่ย พอเวลาเรา render เราโหลดนู่นนี่นั่นนี่ต้องบอกเลยว่ามันไม่พอครับ เฉพาะแค่เราเล่นเกมเนี่ย เฉพาะอยู่ในตัวเกมเนี่ยมันขึ้นไปทั้งหมดอะไร ยี่สิบ กิก ยี่สิบสี่ กิกนะครับ ถ้าใส่ สามสิบสอง เนี่ย รวม Operating System เนี่ยผมคิดว่าอาจจะไม่พอนะครับ เพราะนั้นเอาเผื่อไปก่อน เผื่ออนาคตเลย เผื่อต่อไปแบบ เอ้ย มีเกมมา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก เราจะได้แบบชิวๆนะครับ เอาอยู่ เอาละทีนี้ก็ได้เวลานะครับ ทดสอบเครื่องให้ทุกคนได้ดูกันแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับก็จะมีการ test เกมให้ดู แล้วก็มีทดสอบคะแนนเบื้องต้นนะครับสำหรับการ test นะครับ เราจะใช้เป็น Cinebench อาร์ ยี่สิบสาม นะ เพราะว่าหลายๆช่องคอมเนี่ยก็จะใช้เป็นตัวนี้นะ ซึ่งตอนนี้คอมผมเนี่ยมันจะแบ่งพลังงานมาดาวน์โหลดเกม ARK ด้วยนะครับ ก็อาจจะไม่ได้เต็มร้อย ปกติผม test ตรงนี้ก็จะได้ประมาณ สามหมื่นหกพัน นะครับ เดี๋ยวดูว่าเปิด ARK ไปด้วยโหลดเกม ARK อย่างเงี้ยมันจะขึ้นเท่าไหร่อ่ะลองดูสดๆกันไปเลย อันดับหนึ่งตอนนี้ในชาร์ตเนี่ยจะเป็นเอ่อ Ryzen Threadripper นะครับ สองหมื่นเก้าพัน สองหมื่นเก้าพัน หรือว่า สองพันเก้าร้อย วะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ อันนี้น่าจะเป็นรุ่นเก่าแล้วรุ่นใหม่น่าจะแรงกว่านี้แล้วนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะต้องโค่นแชมป์อันดับหนึ่งที่อยู่ในชาร์ตนี้ออกไปแค่นั้นเอง เพื่อขึ้นเป็นที่หนึ่งแทน <laughs> ต้องได้ ได้เลยครับ นี่ครับ สกอร์มาแล้วครับ สามหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า นะครับ หายไปประมาณ หนึ่งพัน เพราะว่าเนี่ยกำลังโหลดเกม ARK อยู่นะ ไม่รู้ว่าถ้าอะไรมาอัปเดตวันนี้ จริงๆเมื่อวานมันมีช้างเข้ามาใหม่ทุกคนผมได้เข้าไปดูแล้ว แต่ว่ามันควรจะโหลดตั้งแต่เมื่อวานแล้วทำไมมาโหลดตอนนี้ไม่รู้เนี่ยมันจะเป็นช้างนะครับของใหม่แล้วก็จะมีการอัปเดต อ๋อ มันอัปเดตเป็น Unreal Engine ห้าจุดห้า เหรอ ช่วงเวลาปล่อยอยู่ระหว่างเมษาถึงพฤษภานะครับ ห้าจุดห้า คือ เป็นตัวที่ดีนะครับที่สุดในตอนนี้ ก็จะช่วยในส่วนของ performance ปัญหาเรื่องของกราฟิกก็จะดีขึ้นนั่นเอง อ่า หรือไม่แน่ว่าผมได้เล่นก่อนวะเนี่ย คือมันอัพนานมากอ่ะ มันไม่ได้อัพแบบอัปเดตไดโนเสาร์อ่ะ มันอัพเหมือนมันโหลดเกมใหม่เพราะเครื่องผมมันแรงไง อ่ะ เดี๋ยวลอง test speed นะครับ น่าได้มาหกร้อยแปดสิบถึงเจ็ดร้อยครับ หกร้อยแปดสิบ เอาโอเค เก้าร้อยยี่สิบ อุ้ย ต้องบอกเลยว่าสุดชัดนะครับ ต่อไปเลยครับ บางคนไม่อยาก test Cinebench ซี พี ยู Z นะครับ ลองดู ปกติจะอยู่ประมาณ หมื่นห้าพัน กว่าๆเกือบเกือบ หมื่นหกพัน เดี๋ยวดูดิว่าระหว่างโหลดเกมไปด้วยเหลือเท่าไหร่ อ่าเป็น ซี พี ยู หายไปพอสมควรนะครับ แต่หายไปไม่กี่ร้อยหรอก ตอนนี้เหลือ หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย กว่าๆอันนี้จะได้ แปดร้อย กว่านะครับ single core single core พอๆกับเดิมเลย อยู่ที่ประมาณ แปดร้อยสี่สิบหก ไม่ต่างกันมากอ่ะ ก็บางทีอาจจะมี แปดร้อยหกสิบ บ้าง แปดร้อยเจ็ดสิบ บ้างประมาณนี้แต่ไม่ถึง เก้าร้อย นะครับ ถ้า เก้าร้อย ต้องไป overclock เอา โอเค ก็ถือว่า multi-core ได้ดี เดี๋ยวจะลองให้ดูนะ เวลาเข้าเน็ตได้ที่ผมชอบนะ สมมุติว่าผมพิมพ์ bgz ปุ๊บ ปุ๊บมาเลยครับ เนี่ย มาเลย เลื่อนเลื่อนเลื่อนนี่แทบจะไม่มีหมุนนะผมกดดูคลิปปุ๊บ มาครับ นี่ มาเลยไม่มีหมุนติ้ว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 นะครับ ถ้าเป็นปกติเครื่องไม่ค่อยแรงก็จะมีหมุนติ้วติ้วครับ
เอาละครับสวัสดีผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ
นี่นี่เห็นปะ
ยินดีต้อน
เสียงคมชัดเจน ภาพภาพคมชัดแจ๋วนะครับ นี่ถ้าเป็นปกตินะ ถ้าเป็นเครื่องธรรมดาเวลาเราเปลี่ยนเงี้ยบางทีมันหมุนนานนะครับ เนี่ยอันนี้ก็คือหมุนปกติของ YouTube ก็คือปุ๊บปุ๊บแล้วก็เริ่มเลย อ่าเดี๋ยวดูให้ดู แปด เค ดีกว่า อันนี้อันนี้ สอง เค ใช่ไหมเราเป็น แปด เค YouTube ครับ ปุ๊บมาครับเจอแล้วปุ๊บกดปั๊บมาปุ๊บมีมาปุ๊บแบบไม่ต้องโหลด คืออย่าไปเปลี่ยนความละเอียดอย่างเดียวครับ ถ้าเปลี่ยนความละเอียดจะโหลดนิดนึงอ่ะ ทีนี้เลือก แปด เค โอ้โห ไม่ต้องหมุนครับ แปด เค ไวกว่าเมื่อกี้ที่ดูคลิปผมอีกของผมแบบยังหมุนปุ๊บปุ๊บใช่ปะอันนี้แสดงว่าเขาอัพโหลดไว้นานแล้ว ถ้าเป็นคลิปอัพโหลดนานแล้วเนี่ยมันจะไม่ต้องโหลดมากอ่ะลองลองกอนะครับลองกอโอ้โหภาพชัดแจ๋วเลยครับตอนนี้ ชัดแจ๋วมาก แปด เค ทีนี้เรากอครับปั๊บ ปุ๊บเอออุ้ยหมุนทีเดียวมาเลย แปด เค โอ้โห นี่ครับถึงได้บอกว่าบางทีเราอย่าไปมัวแบบดู frame rate ผมเห็นนะ ช่องที่เขามา test frame rate อะมันจะเป็นสมมติว่าตัวเนี้ย ไอ เจ็ด ตัวเนี้ยได้ Ultra เจ็ด ไม่ใช่ ไอ เจ็ด Ultra เจ็ด ได้ สองร้อย อีกอีกตัวหนึ่งของ เอ เอ็ม ดี อาจจะได้ สองร้อยสี่ แต่ในการเล่นเกมจริงอะทุกคนเราเล่นแค่ หกสิบ เฟรม เต็มที่ก็ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ครับ ซึ่งมันไม่ต่างกันครับ แต่ไอการใช้งานอย่างเงี้ยเล่นเน็ตอย่างเงี้ยแล้วเราปุ๊บโหลดเลยเนี่ยหมุนปุ๊บปุ๊บเนี่ยได้เลย อย่างเงี้ยมันต่างกันจริงๆครับ โดยเฉพาะการ render นะครับ render ไวมาก อ่าโอเคเรียบร้อย ไม่ต้อง test อะไรแล้วเข้าเกมเลยแล้วกัน เดี๋ยวลองเกม Monster Hunter ให้ดูก่อนนะครับ นิดหน่อยอ่าตัวนี้ แต่ว่าหน้าจอที่ผมเล่นตอนนี้มันได้แค่ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ ผมเล่นข้างนอกมาแล้ว สี่ เค ได้กับการ์ดจอของผม สามศูนย์แปดศูนย์ ซีรีส์เก่า ตอนนี้ผมก็ปรับเกือบสุดอยู่ แต่เมื่อวานผมเล่น โฟร์ เค ผมก็ลดตัวเอ่อ Ray Tracing นะครับ มาที่ระดับ Medium Texture นี่ก็จริงๆ ถ้าใครมีปัญหาแบบเล่นๆอยู่ดี slow เงี้ยให้ปรับ texture เป็น medium ก็ได้นะครับ เพราะว่า texture เหมือนจะไม่ต่างกันมากหรอก medium กับ high แทบไม่เห็นนะเอาละไปว้า สวยงามสดใสเลยครับทีนี้ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว จะได้ นี่เห็นป่ะ พลิ้วไหวครับพลิ้วไหวสมจริง เนี่ยพอเราเปิด Ray Tracing นะครับน้ำมันก็จะมีการแสงเงา สะท้อนกับแสงแดดอะไรพวกนี้ครับสวยๆ เราจะทดสอบโดยการวิ่งไปที่ ป่า Scarlet Forest นะครับในตอนนี้ เนี่ยให้ดู performance ไปเลยเป็นไงบ้าง สบายๆนะครับ อันนี้ขนาดเป็นการ์ดจอซีรีส์เก่านะ ถ้าใครซื้อเท่าผมตอนนี้นะครับ ก็จะได้เป็นการ์ดจอ ห้าศูนย์แปดศูนย์ แต่ว่าผมเนี่ยเน้นพลังดิบ ไอ้ frame gen มันไม่สมบูรณ์เท่าไหร่หรอก บางทีเวลาเราหมุนหน้าในพวกหินอะไรพวกนี้นะครับ texture มันจะโหลดไม่ทันครับ เนี่ยตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าเครื่องใครไม่แรงนะ เนี่ยครับช่วงเนี้ย ไม่เชื่อลองไปเล่นของเครื่องตัวเองได้ มันจะตึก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 แบบต้องมีกระชากอ่ะ นี่เครื่องผมมาแบบราบรื่นมากอ่ะ เหมือนไม่โหลดเลยนะเนี่ย นี่เข้าสู่ป่า โอ้เดี๋ยวป่าตรงนี้มัน ยังเป็นป่าแดงอยู่เลยอะ ผมอยากจะให้ป่าตรงนี้มันเป็น ป่าที่สวยกว่านี้ว่ะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ถ้าเกิดว่าใครไปถึงช่วงหลังเนี่ยป่าตรงนี้น้ำจะเปลี่ยนเป็นสีฟ้าได้นะครับ เพราะว่าช่วงแรกมันจะเป็นเอ่อแพลงก์ตันใช่ไหม เป็น daytime ดูดิ ได้หรือเปล่า เอาละนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนฤดูกาลครับ เป็นน้ำใส เดี๋ยวดูว่าสวยขนาดไหน นี่เห็นเปล่าเห็นความสดใสเลยครับ โอ้โห เรียกได้ว่าน้ำนี่แจ่มจี๊ดเหลือเกิน อุ้ยสวยมาก โอ้โห เงา ผมเล่นใน พี ห้า นี่ก็แตกต่างนะ พี ห้า มันไม่มี Ray Tracing ครับ แต่ว่า Resolution ก็โอเค เกมก็ลื่นไหลดีแหละ แต่เนี่ยไอ้พวกแสงเงาที่น้ำนี่ต่างกันมากนะครับ ลิบลับเลย รู้สึกว่าถ้าใครอยากได้เงาแบบนี้ต้องไปพวกตัวโปร ตัวโปรอาจจะพอมีแต่มันไม่ได้ หกสิบ เฟรมไง อันนี้มันก็ลื่นไหลเลยนะครับ เดี๋ยวเราตามลุ่มน้ำนี้ไป มันจะมีอยู่จุดหนึ่งที่มันไปรังลาทารอสอะตรงนั้นผมชอบมาก ตอนนี้ถ้าเกิดว่าใคร มาถึงระดับ high rank เนี่ยครับ อาจจะได้เจอลาทารอสที่ป่านี้ ไม่แน่เราจะได้เจอก็ได้นะ มีบ้าลาทารอส เดี๋ยวถ้าไม่มีลองไปดูที่รังครับ ที่รังมันอาจจะมี เรากำลังเดินทางมาที่เขื่อน วิวสวยๆ โอ้โห น้ำเงามาก เงาวิ้งเลย ถึงเขื่อนแล้ว ขึ้นไปดูกันเลย เพลินเลยกราฟิกเพลินเลย เนี่ยพอเครื่องเรามันรองรับนะครับมันก็สามารถเล่นได้แต่ถามว่า ซื้อคอมมาหนึ่งแสนมาเล่นเกม Monster Hunter Wilds เกมเดียวมันก็ไม่คุ้มนะไปซื้อ พี ห้า ดีกว่า <laughs> คือ พี ห้า มันแบบเล่นได้นะถึงมันจะไม่มีเงาอะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะเพิ่มอีกนิดนึงไปตัวโปรครับดูเหมือนว่าวันนี้ลาทารอสจะไม่อยู่ครับแต่ว่ามีลาเทียนอยู่ทุกคน นี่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 บินอยู่นี่บินอยู่นี่โอ้โหไปไหนเนี่ย ตามดิ ตามไปดูครับตามติดชีวิตลาเทียน ตั้งแต่เล่นมานี่คือลื่นไหลสบายนะครับยังไม่มีสะดุด มีวันแรกๆอะเหมือนบั๊กอะไรก็ไม่รู้แล้วก็ผมก็ทำการ Verify นะครับตัว cache ไปก็หาย อ่ะนี่ครับอุ้ยมาตีกันน้ำใสๆอย่างนี้เลยเหรอ นี่แน่โอ้โห สุดเลยสุดเลยสุดเลย โอ้โหว่าจะ perfect dodge ตั้งหน่อยผิดจังหวะผิดเหลี่ยม นี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับทุกคน นี่แหละอันนี้ก็คือลาเทียนเนี่ยเราอยู่ในน้ำอยู่อะไรก็มีเอฟฟงเอฟเฟกอะไรอันนี้ผมพอก่อนนะครับเดี๋ยวไปต่อเกม ARK กันทุกคน bye bye ฟูเอาละครับทุกคนทีนี้ก็มาต่อกับเกมในดวงใจของเรานะครับเกม ARK นะครับผมหนึ่งเดียวต้องให้เขาก็จะมี mod ตัวนี้นะครับที่ผมลงไว้ ตามด้วย Primal Fear อันนี้คือ test server นะครับ save ตัวนี้จะเป็น save ของซาโตชิเล่นเอาไว้นะทุกคนเข้ามาสู่ข้างในเกม ARK กันนะครับอันนี้คือค่าที่ผมเล่นเอาไว้ด้วยความละเอียดหน้าจอ โฟร์ เค นะครับที่ผมเล่นด้านนอกแต่ทีนี้เนี่ยตอนนี้นะครับเราอยู่ในหน้าจอแค่ หนึ่งพันแปดสิบ พี เราก็จะปรับเป็นตัวนี้แล้วเราก็จะปรับกราฟิกสูงสุดนะครับก็คือ Epic แล้วก็ปรับความคมให้สูงที่สุดมากกว่า Epic เข้าไปอีกนะครับอ้าวโอเค มาแล้วเรียบร้อยนะครับเราจะไม่ดูว่าเฟรมเท่าไหร่เราจะดูว่าเราเล่นลื่นหรือเปล่านะครับเนี่ยครับก็คือลื่นไหลสบายมาก อันนี้คือ save ซาโตชิอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ผมจำได้ว่าผมเคยเอาเทพบิวมา test อยู่นะเดี๋ยวเราจะเอาเทพบิวมา test ตรงนี้เลยเพราะว่าเป็นตัวที่เราบอกเลยว่าเผาผลาญนะครับในส่วนของทรัพยากรเป็นอย่างมากเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบตัวทีมจัดมา นี่เลยตัวนี้แหละของจริงของแท้แน่นอน ได้เปล่าได้อยู่สบายมากครับ ระเบิดปลาหน่อยดิ นี่ พาไม่ตายนี่แหละสุดมาก อือหือบุ้ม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  สบายเนี่ยลื่นไหลครับลื่นไหล เฟรมไม่มี drop ครับตอนนี้อ่ะเปิดป่าเปิดโปงในป่าที่มีตัวอะไรอยู่บ้าง ตามไปดูกันหน่อย เอออันนี้เป็นปกตินะที่มันหยุดโหลดไปเมื่อกี้นะเพราะว่าเราระเบิดป่านะครับมันก็ต้องเป็นอย่างเงี้ยปกติอยู่แล้วนี่มีตัวน้ำแข็งสไปโนเกิดได้มันเล่นคู่กันได้นี่หว่าเนี่ยฮาน่าเอนูนกินะครับกับตัวนี้ อีกลูกหนึ่งครับปั๊มเข้าไปครับโอ้โห เรียบร้อยครับเกลี้ยงเลยครับนี่เป็นตัวเปิดป่าของแท้แน่นอนเนาะพลังหน่อยถ้าเครื่องใครไม่ไหวก็ปิดเอฟเฟกต์มันได้นี่เอฟเฟกต์นี่สวยแบบคูณสองเลยนะปกติผมเล่นในคลิปผมก็ไม่เคยตั้งเอฟเฟกต์ตัวนี้เอาไว้นะครับเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าแสงแสบตาเห็นว่าไอ้แสงขาวๆอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะแสบตาคนดูไงแสบตาคนดูไม่ว่าแสบตาคนเล่นนี่ไม่ไหวเลยจริงๆ แว่นตาอะไรก็เอาไม่อยู่ครับนี่ชิวครับชิวบอกเลยว่าชิว ชิวมากชิวมาก บางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยพี่ frame rate พี่อยู่เท่าไหร่อะไรอย่างงี้ขอดูได้ไหมถึงจะรู้ว่ามันลื่นก็ตามแต่อยากจะดูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลิง demonic เดี๋ยวก่อนจะดูหวดด้วยพลังอันนี้ก่อนดูที่มันตายหรือเปล่าเนี่ยลองดูลองดูลองดู ตายไหม มีชื่อมันขึ้นมาปะ เดี๋ยวกล้องอยู่ไหนเนี่ยกล้องไอซาโตชิเอาไว้ที่มันจะเลขหกปะพอดีมันเสียบจอยค้างไว้มันเลยขึ้นเป็นเซตของจอยไปด้วย มันตายไปแล้วนี่อ๋อยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่นี่ได้เหรอเลือดห้าแสน รอดได้ไงเราอะนะเอาไปอีกตู้มหนึ่งครับดูดิจะรอดไม่รอด เรียบร้อยนี่หว่า เหมือนเหมือนจะตายนะเมื่อกี้เหมือนมันหายไปนะ เออมันต้องแบบนี้ดิอ่ะทีนี้ลองนะครับ frame rate เปิดให้ดูก็ได้นะครับผมเอาละครับตอนนี้ เอฟ พี เอส มาแล้วครับประมาณแปดสิบนะครับต่ำสุดคือหกสิบ อันนี้ปรับสุดแบบ ที่สุดนะครับของที่สุด อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์แปดศูนย์นะครับผมแล้วก็ ขี่เทพบิวด้วย ถ้าไม่ขี่เทพบิวนี่น่าจะได้เป็นร้อยอ่ะผมว่านะนะครับ ถ้าไม่ต่ำกว่าหกสิบก็คือผ่านจริงๆต่ำกว่าหกสิบก็เล่นได้เกมนี้เกมนี้เล่นได้ถึง frame rate ยี่สิบห้านะครับได้แน่นอนผมเมื่อก่อนเนี่ยผมก็เล่นมายี่สิบสี่เฟรมสามสิบเฟรมนะครับตอนสเปคเก่าๆอ่ะพวก เก้าสิบ เจ็ดสิบเฮ้ยเก้าเจ็ดศูนย์ไม่ใช่เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์พวกเก้าเจ็ดศูนย์พวก Titan X อะไรพวกนี้นะครับก็ไม่ใช่ถึงหกสิบเฟรมหรอกสมัยนั้นอ่ะ นี่เลยจัดไป ระเบิดป่านะเออเนี่ยเนี่ยถ้าระเบิดป่านะมันจะกึกไปแป๊บหนึ่งเป็นปกติ เนี่ยเห็นไหมเฟรมมันจะ drop ร่วงลงไปเมื่อกี้ลงไปสามสิบเลยปะขอทีดิ ไม่ทันมองมองไม่ทันขออีกที โอ้ยิงขึ้นสูงเลยทีนี้ ดูนะครับ ปั๊มอ๋อเนี่ยเวลามันระเบิดนะมันจะ drop ลงไปประมาณสิบห้าแล้วก็ค่อยปั่นขึ้นมาครับปั่นขึ้นมาต่อเพราะว่าตัวเกมน่าจะมีปัญหาแต่ถ้าเราเล่นในเซิร์ฟเวอร์ไม่เป็นไรนะไอ้ท่าเนี้ย มันจะเป็นเฉพาะว่าเราไม่มีเครื่องเซิร์ฟเวอร์แล้วเรา run ด้วยตัวเครื่องเราเองมันถึงจะเกิดนะปฏิกิริยานี้เอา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 ไอ้นี่มาไอ้นี่มาเอาจัดดิ ที่ก้มหน้าอย่างนี้นี่ frame rate เกือบร้อยนะครับผม ยิงพลังอะไรไปตรงนู้นก่อน มันอยู่ตรงนี้เนี่ยโอ้โหเรียบร้อยครับ พอพลังมาทีหลังนี่รุนแรงมาก เหลือแต่ ตัวฟีล็อกนี่แน่ฟีล็อกนี่กัดเอาดีกว่าเอฟเฟกต์มันค่อนข้างที่จะ คำนวณไม่ได้แล้วมันจะไปทางไหนอ่ะวันนี้ก็ test คอมนะครับพี่บอลคร่าวๆเท่านี้นะครับก็ผ่านฉลุยลื่นไหลนะครับเดี๋ยวค่อยเอาเข้าไปจำการตอนนี้ก็ขอ test อยู่ในห้องนอนก่อนสักอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับกันพลาดแต่ก็ลองเปิดเล่นมา สองสาม วันแล้วก็ไม่มีปัญหานะครับ frame rate เป็นร้อยแล้วเนี่ยทุกคนเห็นปะยืนเฉยๆเป็นร้อยเลยดูดิ เดี๋ยวลองกระโดดลงมาที่มันไม่มีเอฟเฟกต์เทพบิลที่มันขึ้นเท่าไหร่เนี่ย แหมมันค่อนข้างคาใจเอาวิ่งออกมาตรงนี้นะครับ เนี่ย frame rate ปกตินะครับถ้าเราไม่ลง mod เนี่ย ผมว่าประมาณ เก้าสิบถึงร้อยได้สบายอันนี้ลง mod ไปเยอะนะเนี่ยยืนเฉยๆไม่วิ่งนะประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย ถ้ามองฟ้าเหมือมองฟ้าเท่าไหร่ มองฟ้านี่ก็ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับก็โอเค ไม่แย่ไม่แย่ เกมนี้มันไม่มีพวกเทคโนโลยี gen ใหม่ไง ดี แอล เอส เอส หรืออะไรพวกเนี้ยมันไม่ได้ใช้ครับเพราะนั้นซื้อ ห้าพัน ซีรีส์มาก็ไม่มีประโยชน์ความแรงพลังดิบต่างกันไม่มากนะครับราคาก็โดนไปอีก ห้าหมื่น ผมก็เลยใช้อันเก่านี่แหละนะครับพอได้ใช้เศรษฐกิจมันไม่ดีก็ต้องเอาประมาณนี้ไปก่อนนะครับอ่ะหวังว่าคงจะถูกใจและมีประโยชน์กันสำหรับคนที่กำลังจะเลือกซื้อคอมใหม่ก็แล้วกันนะครับอ่ะบางคนก็ถามอยากได้คอมเหมือนพี่พี่ก็บอกสเปคไปแล้วเรียบร้อยนะครับได้แรงแค่ไหนก็ตามนั้นพาราซอก็เห็นด้วยใช่ปะ
ใช่ครับเห็นด้วยเลยครับอยากได้ตามก็ซื้อเลย
ถ้างบไปถึงก็เอาสักสองหมื่นก็ไหว
ไหวนะครับโอเคครับเจอกัน